ช่องนี้เป็นช่องที่ควรติดตามมากๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Rifletv channel วันนี้เราจะมาใช้พลังเสกสิ่งของให้หายไปกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ มาดูกัน อันนี้จะหายไปนะครับ 3 2 1 หายไปแล้วทุกคน เฮ้ย what อะไรวะ โอเค เดี๋ยวไปหาสิ่งของชิ้นต่อไป โอเค สิ่งของต่อไปเป็นอูคูเลเล่นะครับ 3 2 1 อุ้ย หายไปแล้วทุกคน โอ้สุดยอด โอ้นี่มันพลังอะไรกัน เสียงรถดังมากเลย ปิดแล้ว โอเคครับ ต่อไปเราจะเสกของอะไรก็ได้มานะครับ งั้นผมจะเอาเป็นปืนของเล่นนะครับ เสก โอ้ มาแล้ว โอ้ ว้าว สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด ไปดูสิ่งของชิ้นต่อไป โอเคครับ สิ่งของชิ้นต่อไป เอาเป็นไม้แบตก็แล้วกันนะครับ ไม้แบตมาเอ้ย มาได้ยังไงวะ What เฮ้ย สุดยอด ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมปิดเทอมแล้ว ดีใจมากเลย <laughs> ดีใจมาก เฮ้ย ดีใจมากเลยนะครับ ก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ หายไปแบบนานมาก ถึงมากที่สุดนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย